การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นกับน้องแสงจันทร์นะครับผมวันนี้ จะมาเล่นกับน้องจันทร์เดียวมาดูมีท่าอะไรเด็ดมาให้ทีได้ชมกันครับวันนี้มาดูด้วยกันนะครับ เอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยลืมมันยังไหนอุ้มหน่อย ต้องเล่นกับเขาก่อนครับต้องเล่นกับเขาก่อน โอ้มันมีอารมณ์บ้างนี่สงสัยนี่ ฮะ เอาอุ้มหน่อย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 แล้วอุ้มหน่อย
จัดไปมา
อุ้มเลยอุ้มโอ้ยกเลยครับอุ้มแล้วนู่นเอา โอ้ โอ้ตัวหนักกว่าเดิมครับโอ้ ทำไมมันหนักเยอะกว่าเดิมครับเอฟซีนะครับผม พอตัวเขาเริ่มใหญ่แล้วครับ
เป็นคึกเป็นคึก
โอ้ เอาเร็ว เอาเล็บหน่อยนี่เนาะตอนนี้มันคึกคักเลยเนี่ย สายนอน
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นมานี่ครับนี่มันคึกคักเลยนี่ โอ้ดู <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ ดูครับวันนี้ยังไงเนาะอย่างนี้นี่ ตอนนี้แกโชว์ กดให้ทีเห็นไหมเนาะหรือจะเห็นทีหลังไหมนี่ ฮะ เฉยนะครับนี่เฉยดู
นี่
เอายังไงเนาะเอา โอ้ เป็นไรตรงนี้ฮะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอารมณ์มาแล้วครับ
อยากเล่นด้วยครับเดี๋ยว
ไม่ตะเออกับตาตะก้อนไง
ตรงเขาที่คอเขาครับชอบแบบนี้ครับ ชอบเขาคอ
ถอยมาถอยลำไย
คุณแม่อยากเล่นด้วยโอ้ยรู้อะไรคุณแม่กินยานู่นแหละคุณแม่น่ะ
กินยาอยู่นู่นนะลูก
กินยานู่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอกมาเล่นกับลูกนี่
ถอย
เป็นกับแสงจันทร์เฉยๆ อ๋ออะไรนี่เนาะ กอดหน่อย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  กอดหน่อยกอดหน่อยกอดลูกเลยหน่อยกอดหน่อย กอดอู้รักเลยครับโอ้รักเลยโอ้ รักเลยรักเลยครับผมโอ้
ถอยจะถอยจะถอยละ
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหรักเลยนี่รักเลย
ไม่ค่อยสดชื่นครับวันนี้
ครับ
เพิ่งตื่นนอน
ตื่นนอนนะครับผม
ครับผมเพิ่งตื่นนอน
อ๋อฮะ สงสัยถ้าดูน้ำนี้คึกคักเลยนะนี่
ครับถ้าอยู่นานๆยิ่งคึกครับผม
อ๋อ ที่เราพูดนี้ไม่ได้พูดในทางเสือแล้วพูดเรียนอาจารย์ครับ
พูด ไม่พูดง่ายๆคือเขาต้องทำความคลุกคลีอยู่
ครับผม
ทำความรู้จักอยู่ครับยังไม่ชินเท่าไหร่ครับ
พอนานๆมาที
ถ้าเป็นพ่อควานนี่จะต่างนี้นะ
ฮะ เพราะว่านานๆมาที
ใช่นานๆมาทีครับผม
เอา อ๋อขี่หลังไหมขี่หลังไหม
ผมกอดนี่
ฮะขี่หลังขี่หลังขี่หลัง ขี่หลังขี่หลัง เอาขี่หลังเลย ขี่หลังเลยขี่หลัง ขี่หลังขี่หลังเออขี่หลังโอ้ขี่หลัง โอ้ขี่หลังเลยครับ
พอ
โอ้ขี่หลัง
โอ้ เดินนิดๆนะลุงเรียนเดินหน่อย
โอ้
ดินเดลุงเรียนน้ำหนักไม่ไหวแล้วครับ
รักไม่ไหว
<laughs> ลุงเรียนรับน้ำหนักไม่ไหวครับผม
โอ้น่ารักมากเลยครับ FC ครับผมภาพนี้น่ารักมากเลย ทั้งสองภาพเลยครับน่ารักมากเลย ทั้งท่าหัวแล้วก็ท่าขี่หลังนี่สุดยอดเลยน่ารักมากเลย น้อง แสงจันทร์นะครับผมขั้นแขวพี่น้องขั้นแขว กอดีบ่ ฮะ กอดีบ่กอดีบ่กอดี กอดีกอดกอด กอดกอดกอด กอดกอดกอดโอ้ อยากกอดพี่น้องเขาละ โอ้ มาแล้วอยากเลยนี่ โอ้ โหตอนนี้เริ่มคึกคักครับผมหลังจากที่เรานวดมีมือไงเพื่อนครับน้ำหนักนี่
ถอย ถอย
เอา คนอยากเล่นน้ำห้องนะครับพี่นวดนะครับพี่ ฮะน้องกอดแล้วครับ กอดที่ไหนเนาะ
สาแล้วถอย
มากอดหน่อยกอดหน่อย
เฮ้ย
กอดกอดิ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  กอดกอด โอ้ เก่ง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 โอ้รักมากครับรักมากครับโอ้ดูครับไม่อยากเล่นด้วย
<laughs> อยากเล่นด้วยป่ะลุงเรียนอุ้มไหวไหมอุ้มลุงเรียน
โอ้น้ำหนัก ไม่ไหวครับโอ้ไม่ไหว
อุ้มไม่ไหวหรอกไม่เยอะหรอก 3-4 ตันเอง
โอ้ไม่ไหวครับ
ดูสิ
ถ้าน้องแสงจันทร์นี่ได้เลยครับ
น้องเชนจันได้ป่ะ
ครับผม
โอ้
อันนั้นหนักเกินแล้วครับลูกนั้นหนักเกิน
<laughs> ไม่หนักหรอก
ครับ อ่ะ ออกกำลังกายหน่อยเร็ว ออกกำลังกายหน่อยเล่นหน่อย อ๋อ
เฮ้ย
หลังจากที่ได้เล่นกับน้องแสงจันทร์มานานครับวันนี้ก็คิดถึงกันเลยมาเล่นด้วยนะครับวันนี้ FC มาเอาภาพน่ารัก มาฝาก FC นะครับผม ให้ FC ได้ชมกัน ได้หายคิดถึงนะครับผม เอาอะไรอีก
จะกอดอย่างเดียวหอมอย่างเดียวอ่ะ
กดเดียวหอมเดียวหอม
ถ้าได้รักก็อย่างนี้แหละถ้าได้รักแล้วเนี่ย
เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเลย
ใช่ถ้าได้รักเลยจะกอดอย่างเดียวเลย
โอ้คิดถึงเลย
<laughs> อ
โอ้ใจคิดถึงเลย
ยากกอดไม่มีแรง
โอ้ อยากกอดครับนี่ ดูว่าตัวเองหนักเท่าไหร่นี่มากอดเขาดิฮะ ฮะแสงจันทร์ ฮะ ดูตัวเองหนักเท่าไหร่นี่
หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนเล่น
3 เดือนหรือเปล่า
3 เดือนครับ3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือนกว่าเลยไหม
ใช่
3 เดือนกว่านะครับผม น่ารักน่าชังนะครับ FC ครับผม อยากกอดเยอะครับเห็นไหมนี่ โอ้คิดถึงแรง คิดถึงแรงได้เห็นกันนานครับ หายไปไหนมาไม่ได้หายไปไหนนะครับว่าเนี่ย
หมด
อ่ะนู่นเดี๋ยวนู่นให้ก่อนนู่นก่อนโอ้โหนู่นก่อนนู่นครับนี่ถ้านู่นตรงนี้ปั๊บนี่เขาอยากเล่นด้วยเลยครับทางนี้อยาก
เหมือนเพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นอาการก็เพิ่งตื่นเนาะ
ครับ ถ้านู่นตรงนี้เขาอยากเล่นด้วยเลยครับ
พอตก
เห็นไหมโอ้ถ้านู่นตรงนี้ เกิดการอยากเล่นด้วยเลยครับผมล่าลือขึ้นมาทันทีเลย ถ้าเราไม่นู่นให้เขานี่ก็ อยู่เฉยๆครับนี่
มา มานี่มานี่แม่มาแสงเอ้ยมานี่มา
นี่เลย นู่นอยากไปหาแม่แล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว
แสงจันทร์เอา
มาครับเรียกมองมาพ่อควานเรียกต้องมา
มานี่มานี่ มานี่มานี่
โรงเรียน คิดถึงลูก หาลูกเรียนหน่อยนานๆมาทีเนาะ
ถึงกันนะโอ้นานไปเล่นทีอะไร
นานๆมาทีนี่
มายกกันหน่อย
รักกันหน่อยรักกันหน่อย
แล้วกันหน่อยแล้วกันหน่อย
แล้วลุงเรียนพาไปหาแม่ FC ให้ จริงเราช่องเล็กๆอยู่ด้วย ให้ลุงเรียนโปรโมทให้ลูก
ฮะ เดี๋ยวนี้เอาแก้วมาฝากด้วยนะวันนี้เข้าใจไหม
วันนี้มันแก้วลูกเรียนมันแก้วมาฝากด้วย
ฮะ รู้ไหมนี่ รู้ไหม โอ้ เอาอะไรอีกกดแล้ว
<laughs>
กดแล้ว
อยากกอดครับแต่
เอา
ก็ไม่ค่อยมีแรงเนาะคือ
ดูครับดู
ยังซึมเศร้าเหงานอนอยู่นะ
ครับดู อยากเล่นเตะ
<laughs> เออใช่ใช่
มันไม่เต็มใจครับ
อยากเล่นแต่เหมือนกับโอ้ย เมื่อยน่ะเมื่อย
เหมือนคนนอนตื่นสลึมสลือนะครับผมนี่ใช่ไหมนี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อยากเล่นนะครับนี่ ดูครับ โอ้ไปกัดกางเกงกันเอากอดวะเอายกขาขาหนึ่งวะ เอา โอ้ยขาขาเดียวเขาวะ เอา เอา เอาอู้ โอ้โหครับโอ้โหน่ารักมากเลยครับผมโอ้โห
ละ
รักมาก
เสือกลอย
โอ้น่ารักจริงๆครับ สุดยอดเลยครับ FC เนี่ยถ้า FC มาอยากเล่นกับน้องก็ได้ครับแบบนี้ครับผม เอา ใจดีครับผม เห็นไหมนี่ เดี๋ยวมาดูว่าควานกับน้องแสงจันทร์เล่นกับควานครับจะเป็นยังไงครับจะเล่นกันดีเหมือนที่เล่นกับควานเลนไหมครับมาดูกันนะครับ FC
จบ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  จบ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 
ดูนะครับ
จบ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 ขึ้นมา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 เอ้าจบจบจบพ่อจบพ่อ
โอ้ดูนะครับ โอ้เล่นกับควานนี่โอ้
โอ้นิ่มครับนิ่ม
รู้กันครับเพราะว่าเขาเล่นกันประจำครับผมโอ้นี่ครับภาพนี้น่ารักมากเลยครับ
เห็นไหมครับ
FC ครับผมนี่
ขึ้นหลังนะลูกขึ้นหลัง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 ดีกว่าเอ้า
อ๋อ
เดี๋ยววิ่ง
เมื่อกี้ดูควานเลนตอนนี้มาดู
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เจ้าของ
ต
เล่น้มั่งครับผม
องวอร์มครับต้องวอร์มถ้าเล่นกับพ่อควานพ่อควานต้องออกกำลังกายก่อนวอร์ม
เอา ครับ
เล่นกีฬาทุกอย่างต้องวอร์มครับวอร์มร่างกาย
ครับนี่เป็นการแสดงนะครับผมไม่ใจเป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม
ครับ
FC นะครับผม
ต้องฟิตร่างกายก่อนนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับผม
อย่า
โอ้อย่าเล่นอื้ออย่าเล่นอื้อ
เล่นนี่อ่ะ
อ่ะ
เห็นไหม
ขี่หลังขี่หลังพ่อหน่อยแล้ว
เห็นไหมเห็นแล้วหนึ่งสองสามสี่เฮ้ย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 
ขี่หลังพ่อหน่อย ขี่หลังพ่อหน่อยโอ้กอดพ่อเลยกอดพ่อเลย โอ้กอดพ่อเลยผมน่ารักไหมครับนี่
โอ้โหจับดีๆนะจับดีๆนะ
โอ้น่ารักไหมพาเดินหน่อยพาเดินหน่อย
เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ
พาเดินหน่อยเอา
เอาเดินค่อยๆเดินลูกเดิน
เออเดินหน่อยเออเดินหน่อยโอ้
เฮ้ย
น่ารักมากเลยครับโอ้พารีต้องขยายเลยนะครับผมโอ้น่ารักมากเลยครับโอเคครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ
โอเค โอเคไหมครับ น่ารักไหมครับ
สุดยอดเลยครับน่ารักมากเลยครับ
โอเคครับ
อ๋อครับน่ารักมากเลย
ค่อยๆลงลูกค่อยๆลง
โอ้เขารู้กันนะครับเพราะว่าเขาเล่นกันประจำนะครับ FC
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye ครับผม โอ้อะไร
น่ะเอาอีกแล้ว
อยากโกรธแล้วอะไรอยากขี่หลังอีกแล้ว
เอาแล้ว เอาแบบไหนชอบแบบไหนลูก
อ๋อ ไหนอยากโกรธอีกแล้ว
ขึ้นเองเลยขึ้นเองเลยโอ้โอ้
โอ้ อยากโกรธครับอยากโกรธรักมากครับรักมากครับผม โอ้น่ารักมากเลยครับผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ทำน้ำได้เดี๋ยวสองขาหลังเนาะ
ครับผม
ตัวน้ำหนักเขาไม่ไหว
ครับ น้องก็อยากเล่นด้วยนะครับดูครับ
เลยยังหนักครับ เพราะ
ตัวเขาเริ่มก็ใหญ่แล้วนะครับ FC ครับตัวเขาเริ่มเยอะแล้วนะครับหนักเริ่มเยอะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มอยากเล่นเยอะแล้ว
โอ้ ถ้าเล่นกับควานนี่คึกคักกว่าควานเลนนะครับผม โอ้นุ่น อยากขี่หลังเดียวเลยครับอยากขี่หลังเดียวเลยนุ่น
เอาขาหลังขึ้นด้วยขาหลัง
โอ้ ขาหลังขาหลัง
ขาหลังขึ้นด้วยขาหลัง
เออ
ขาหลังอ่ะขึ้นมา
โอ้
ถ้าสี่ขาเลยขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหน่ารักมากเลยครับผมนี่
ขึ้นมา
น่ารักมากเลยครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ขึ้นมา
ก็ให้ทีรับชมกันพอสมควรนะครับก็พอหอมปากหอมคอเนาะ
พอความใจเราเหนื่อย
ครับผม
ก็ขอบคุณมากครับ
ก็ จากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับในช่องพลายถึงกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับนู่นครับ
ขอบคุณครับ
น้องอยากเล่นอยู่ครับผม บ๊ายบาย